สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำเพชรก็จะมาสอนทำลายน้ำข้อความแม่ค้าออนไลน์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เรากดเข้ามาหน้าไอบิดตั้งค่าหน้ากระดาษให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากดที่หมายเลขหนึ่ง แล้วเราจะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีดำโปร่งใสก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะกันลืมนะคะ ลายน้ำเนี่ยเราจะไม่มีพื้นหลังเนาะ แล้วให้มาที่ปากกาค่ะ ไปที่อักขระนะคะ แล้วก็แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งที่พื้นกระดาษนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะใช้ได้เลย อาจจะเป็นข้อความแม่ค้าออนไลน์ รับตัวแทนจำหน่ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ น้ำก็จะใช้การเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็เพิ่มขนาดข้อความอะไรได้เลยนะคะ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนให้เราชอบนะคะ แล้วแต่ไอเดียของเราเลย หรือใครก็จะทำหรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค แล้วเรามาบวกเพิ่ม layer นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ติ๊กถูก ถ้าเราชอบแล้วเนาะ ติ๊กถูกแล้วก็มาที่หมายเลขสองเหมือนเดิมนะคะ มาที่หมายเลขสองแล้วก็บวกเพิ่ม layer แล้วก็เพิ่มข้อความลงไปอีกครั้งหนึ่งอืม นะคะทำเหมือนเดิมนะคะ น้ำแนะนำว่าเวลาที่จะ ทำอะไรใหม่ให้บวกเพิ่ม layer เพื่อที่เราจะนะคะแบบว่าย้อนกลับได้เนาะ โอเค เสร็จปุ๊บมาที่กระดาษของเรานะคะ บวกอ่าเราจะเห็นว่ามีขีดขีดสามขีดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ให้เขาอยู่ด้านบน แล้วก็มาที่ลูกศรที่อยู่ด้านบนถังขยะนะคะ แล้วก็เราบวกเราจะรวม layer กันนะคะ แล้วก็จะไปที่ปรับย่อขยายนิดนึงนะคะ ให้ดูสวยงามตามที่เราชอบนะ เสร็จแล้วติ๊กถูกนะคะ แล้วก็มาที่หมายเลขสองนะคะ ที่เพิ่ม layer ของเรา แล้วก็ให้เราไปอยู่ด้าน layer ด้านบนนะคะ ให้สีฟ้าขึ้น แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็น marker แบบอ่อนนะคะ แล้วก็น้ำจะเปลี่ยนสี น้ำจะใช้สีตามนี้เลย ถ้าใครจะดูดสีไปก็ได้นะคะ กดจุดที่หน้าจอแล้วก็เอาไปดูดสีได้เลย น้ำจะใช้เป็นสีชมพู สี ม่วงนะคะ สีชมพูม่วงเหลืองฟ้านะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็เอาสีนี้ไปได้เลยนะคะ เวลาเราจะดูดสีเราก็อ่ากดค้างที่สีได้เลยนะคะ กดค้างที่สีได้เลยให้ให้ขึ้น แบบกลมๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นการดูดสีได้แล้ว แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาวาดนะคะ ลงบนตัวอักษรของเราเลย อยากให้สีอะไรอยู่ตรงไหน หรือแค่กี่ตัวอักษรก็วาดไปได้เลยค่ะ ส่วนแถบด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นด้านบนนะคะ จะเป็นความหนา ส่วนด้านล่างที่หนึ่งร้อยอะค่ะ มันจะเป็นปรับแสงนะคะ แสงว่าให้ชัดหรือจางประมาณไหนนะคะ เราก็เลือกเล่นได้เลย อันนี้น้ำจะใช้ประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็มาที่หมายเลขสาม เสร็จปุ๊บไปที่การตัดออกค่ะอ่าเราก็จะได้ลายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บทีเนี้ยน้ำก็จะเพิ่มลูกเล่นให้อีก โดยที่มาหมายเลขสามค่ะ มาที่หมายเลขแล้วก็ให้ layer ของเรานะคะ ขึ้นสีฟ้าๆให้อยู่ด้านล่างของข้อความของเรานะคะ เสร็จปุ๊บให้มาที่ตัวปากกา เสร็จปุ๊บให้เลือก filter นะคะ filter เสร็จปุ๊บทีนี้ให้เราเลือก อ่าที่รูปแบบนะคะ แล้วก็เส้นขอบด้านนอกนะคะ ให้ทุกคนทำตามนี้ได้เลยนะคะ โอเค น้ำจะใช้นะคะเป็นสีขาวเพิ่มลูกเล่นให้กับข้อความของเรา ด้านบนก็จะเป็นความหนานะคะ แบบนี้น้ำจะใช้แค่สิบนะคะ ความหนาแล้วก็เมื่อเราเอาแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็ติ๊กกากบาทอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็น้ำก็จะเพิ่มลูกเล่นอีกโดยบวกเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็เลื่อนให้มาอยู่ด้านล่างสุดนะคะ เลื่อน layer ให้มาอยู่ด้านล่างสุด แล้วก็ไปที่ปากกา เสร็จปุ๊บฟิลเตอร์ค่ะ แล้วก็ไปที่ยืดเนื้อวัตถุนะคะ จะทำให้ลูกข้อความของเราดูมิติดูดูดีมีมิตินะคะ เออจะพูดว่าคือดูสวยงามขึ้นงดงามขึ้นนะคะทุกคนคะ แล้วเราก็เลือกสีได้เลยนะคะ สีที่เราชอบสีที่เราเออโอเคนะคะ หรือตามที่ลูกค้าสั่งมาเนาะอืมเป็นโจทย์งานของลูกค้านะคะ แล้วก็น้ำก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็แบบนี้แล้วก็เมื่อได้แล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กากบาทเหมือนเดิมนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะรวม layer กันค่ะ ให้เรามาอยู่ที่หมายเลขสีแล้วก็มารวม layer นะคะ เอ่อเป็นเครื่องหมายที่อยู่ถังขยะนะคะ บนถังขยะเราก็รวม layer ได้เลย เสร็จปุ๊บให้เรามาบวกเพิ่ม layer นะคะ โอเค แล้วก็ทีนี้ไปที่ตัววาดนะคะ ตัววาดแปรงสี ถ้าใครจะดูโฆษณาก็กดโอเค ถ้าไม่ดูก็กดยกเลิกนะคะแล้วน้ำก็จะวาดลูกเล่นนะคะ ไปนิดนึงนะคะ วาดอะไรที่สวยๆงามๆนะคะ แล้วแต่ไอเดียของใครจะเป็นแบบไหน อาจจะเป็นหัวใจหรือวิ้งวิ้งนะคะ เราก็จะได้ลายน้ำสวยๆน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ยังไงก็น้ำเป็นกำลังใจให้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ลายน้ำพร้อมใช้แล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เสร็จปุ๊บทีนี้เราจะรวม layer ค่ะ ให้เราไปอยู่ที่หมายเลขสี่ด้านบนสุดเลยนะคะ แล้วก็มาที่รวม layer เหมือนเดิมตัวที่อยู่บนถังขยะนะคะ โอเค แล้วก็บวกเพิ่ม layer เพื่อที่จะเพิ่มลูกเล่นน่ารักปุ๊กปิ๊กไปนะคะ น้ำก็จะวาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเราจะใช้เครื่องมือก็กดโอเคนะคะ เพื่อดูโฆษณาแต่น้ำจะไม่ใช้นะคะ โอเค แล้วน้ำก็จะวาดนะคะ ลูกเล่นนะคะ ใครที่อยากวาดอะไรก็วาดไปเลย อ่า เอาที่เราชอบนะคะ ง่ายมากค่ะทุกคนลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะคะ ลายน้ำข้อความเป็นอะไรที่มีคนอยากให้สอน มากๆเลยนะคะ นี่ก็เอ่อถ้าใครสงสัยก็ถามได้เลยนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ